ฮัลโหล
ฮัลโหล
ใครโทรมาครับ ครับ
สวัสดีครับ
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 ครับ
ฮัลโหล มีใครมีใครโทรมาไหม โอ้ไม่เคยโทรเข้ามาหาพ่อด้วยเหรอ สายเข้าสายเข้า โอ้โหไอเลย <laughs> ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้สายเข้าอีกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข้ายัง มีสายเข้าไหม ฮะไม่มีเหรอ ไม่มีครับ
ครับ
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 ครับผม ครับผม ฮะ มีสายเข้าไหม มีมีสายเข้ายัง ไม่มีเหรอครับ ครับผม สวัสดีครับ ฮะ มีนกเอี้ยงเหรอ นกเอี้ยงอ่ะโอ้ นกเอี้ยงมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อครับ
ฮัลโหล
ครับแล้วแม่ขวัญอยู่ไหน โอ้สายเข้าอีกแล้วสายเข้า ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> ครับ โอ้ วายเสียงอะไรเนี่ย วาย <laughs> โอ้สายเข้าอีกแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลใครโทรมาน่ะ บ่ฮู้อ่ะบ่ฮู้ <laughs> ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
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 ฮัลโหล แม่ขวัญเรียกแม่ขวัญให้หน่อยล่ะ แม่ขวัญมากินข้าว
ไม่ครับ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ เสียงอะไร นกกระจิบ นกกระจอก โอ้ สายเข้าอีกแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ใครโทรมาครับ โอ้ มีนก มีนกกระเหว่าด้วย โอ้ สายเข้า ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครโทรมาจัง ใครโทรมาบ่อยจัง สาวโทรมาสาว สาวสาวโทรมา โหไอเลยเห็นไหม
ครับ
ครับ
ฮัลโหล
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 เร็ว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  โอ้ย ใครทำอะไร บอกบอกฮู้เจ้า บอกฮู้เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับเหรอ อ๋อทุกคน ทุกคน
ครับ
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ เอากินข้าวกัน มากินข้าวกันครับ
เออ
เออ โอ้ย ว่าจังไดว่าจังได
ฮัลโหล
สบายดี โอ้ย วู้ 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 อ่า เรียกพวกกันเดียว เรียก เรียกพวกเดียวกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้สายเข้า ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล อ๋อ อ๋อ
อ๋อไม่อยู่ อ๋อไม่อยู่ ออมไปโรงเรียน โอ้สายเข้า ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮู้
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้สายเข้าอีกแล้วฮัลโหล ว่าไง โอ้ไม่รู้สิ <laughs> แล้วยากาเหรอเอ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 อ วาย ฮัลโหล ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม ตีเล็ก เออตีเล็กอ่ะตีเล็ก ตีเล็กมาเร็วเร็ว เร็ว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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ หากว่าเรากำลัง สวัสดีครับ ฮะ